ด้วยนะครับ คุณ engfa ครับผม สาวปังแห่งปีคนที่สี่ของเรานะครับ ตอนนี้ไม่มีใครฮอตกว่าเธอจริง
ถูกต้องค่ะ
ต้องให้ต้องให้ปังจริง ๆ ครับผม
ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เกือบทุกวัน
ทุกวันไม่ใช่
ทุกวัน
ผมว่าไม่ใช่เกือบทุกวัน
นี่แน่ เออ
โอเคนะครับ เดี๋ยวให้คุณ engfa นะครับ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ เชิญครับ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ engfa missgrandthailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอขอบคุณ Cat Award ก่อนนะคะสำหรับรางวัลสาวปังแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ ถ้าไม่ได้แฟนคลับเอ่อทุกๆคนก็อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นรางวัลแรกเลยตั้งแต่เข้าวงการมา ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ โอเค
ค่ะ
ยังมีอีก
ยังมีอีกค่ะ ยังไม่หมดนะคะ สาวปังแห่งปีของเรา สาวคนนี้คนที่ห้าแล้วค่ะ
ครับผมนะ คนที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
คนที่สี่คือติดเทรนด์ Twitter ทุกวัน
ถูกต้อง
คนที่ห้าติดทุกวันไหมฮะ
ทุกวันเหมือนกันค่ะ
แล้วติดกับใครล่ะ
มี engfa แล้วก็ต้องมี charlotte ออสตินค่ะ
เย้ ยินดีด้วยนะครับผม สาวปังแห่งปีคนที่ห้านะครับ น้อง charlotte นะครับ
สวัสดีค่ะ charlotte ออสติน รองอันดับ ห้า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง แคส มากๆนะคะ นี่เป็นรางวัลแรกเลยตั้งแต่ก้าวเข้ามาในวงการค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ที่อยู่เป็นแรงเชียร์กำลังใจตั้งแต่ประกวดจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็อยู่รักกันไปนานๆ เอ็นดูหนูไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ ขอเชิญสาวปังแห่งปีของเรานะคะ ทั้ง ห้า คนนะคะ ร่วมถ่ายภาพบนเว